ซอยมาซอยมาเครื่อง
บ่มีมือไม่มีมือซอย มือไม่มีแล้ว ยกลงไปเลย จะถ่ายรูปเลยนะ วันนี้อบต
มันบ่เผ็ดบ่แซ่บดอกยายอำ
อันนี้อะไรล่ะทำไมไม่เปิด
เอาเผ็ดเผ็ดเอาเผ็ดเผ็ด
นี่ไม่เอาอะไร
เผ็ดแล้วนี่
ใส่ลงไปใส่ลงไป
อยากล้างเก็บเลยใส่มาใส่มาเฮ้ย
บ่มีมือ
นี่ก็ของหวาน
มือบ่มี
อันเราจะไปเสิร์ฟ อันนี้หม้อเล็ก
ใส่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 เดือนพอแล้ว ตำแรกหลายมันบ่แซ่บ
เอาใส่
ใส่ไปใส่ไป
ไปเอาไป เอาเส้นมานี่หน่อย เยอะหลายมันก็ไม่ได้สับโอ้เส้นหน่อย พวกเจ้าจะได้กลับไปไหม เอาพอ
มีความอดอัวมาก
ร่วมด้วยช่วยกันช่วยกันแล้วนึกว่าขาถือกล้องอ่ะโทรศัพท์
แซ่บบ่แซ่บบ่
เอาแซ่บเลย มือสมัครอะไรอีก แตกแตกมามีแตก มีแตกมีแตกแตก อันนี้นางเอาสองจานนะ
เดือนเดือนพอแล้วลูก ได้หรือยังได้หรือยัง
เหลือบักนาวบักนาวบักนาว
นาวก็บ่มีมือบอกบ่มีมือ
ตักให้นายก่อน มันได้สามจานเด้อ บักนาวยังพอใส่ได้เฮ้ย
ใส่เลยแม่ใส่เลยแม่
บักนาวบักนาวบักนาว
ใส่มะนาวลงไปสิ
ขอบักนาวนี่ บักนาวก็ใส่หมดเสร็จ
ใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปมะนาวใส่ลงไป เจ้าหน้ากับฆ่ากันเลย มันมีความโอนัวมากเลยเบิ่ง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 จ้ามันอย่างปานนกสีช้า เอาเส้นหอมเดือนเดือนเดือน
ทำไม่ได้เลย
เออ แซ่บอยู่ดอกแซ่บอยู่ดอก เออ อาเต้นะรอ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 ระหว่างรอระหว่างรอ ระหว่างรอ มาทานตำบักหุ่งนี่พอดีเมื่อเพลงนี่ก็จังเชื่อมเรา
จักบ่ได้ซิมเลย
เอามาเลยมาเลยไม่ต้องชิมไม่ต้องชิม แซ่บป่ะแซ่บป่ะ เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ